ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1737 เดินออกมา แต่ในเวลานี้ที่ตีนเขายังมีฉินหลันและจี้ฝานซิงสองสาวอยู่นี่ก็ต้องไปพิจารณาแล้ว โชคดีที่ว่าภายในขอบเขตของหอเขาทองนี้เขากลับไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะยังไงซะก็ลงมือไม่ได้ ตราบใดที่ไม่ปรากฏตัวผู้แข็งแกร่งเหนือแดนสู่ธรรมะก็ไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน แต่ทว่าปลอดภัยดีกว่าเสียใจทีหลัง หลินหยุนยังคงเตรียมพร้อม เดินลงไปทีละขั้น เมื่อเห็นร่างของหลินหยุนตอนที่ปรากฏตัวขึ้นนอกหมอกสีขาวทุกคนก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาในทันที โดยเฉพาะฉินหลันและจี้ฝานซิงทั้งสองคนรอคอยนานเกินไปแล้ว ฉินหลันแค่เป็นห่วงและคิดถึงเธอกลับไม่เคยคิดว่าหลินหยุนจะเสียชีวิตอยู่ในนั้น แต่ว่าจี้ฝานซิงไม่เหมือนกัน จี้ฝานซิงติดตามสถานการณ์โดยรอบอยู่ตลอดจริงๆ เธอกังวลไม่เพียงแต่ว่าหลินหยุนจะเสียชีวิตจริงๆเท่านั้นก็เป็นห่วงว่าหลังจากที่หลินหยุนเดินออกไปจะเผชิญกับสถานการณ์อะไร สิ่งที่เธอพิจารณานั้นมากยิ่งกว่าฉินหลัน แต่ในเวลานี้เห็นหลินหยุนออกมาจริงๆ เธอและฉินหลันเหมือนกันยังคงตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งวิ่งตรงไปทางหลินหยุน เมื่อเห็นว่าสองสาวปลอดภัยหลินหยุนก็โล่งใจยิ้มเล็กน้อย และกอดฉินหลันไว้ในอ้อมแขน ต่อจากนั้นพยักหน้าให้กับจี้ฝานซิงจี้ฝานซิงเปล่งเสียงขึ้นมาในทันทีสถานการณ์เปลี่ยนไปในด้านที่ไม่ค่อยดีผู้แข็งแกร่งมากมายปรากฏตัวอยู่รอบๆคำพูดของเธอเพิ่งจะออกจากปากสุยหลิงชินและฮวาเอียนทั้งสองคนก็ก้าวเดินเข้ามาแล้ว เจี้ยนหวูซวงและเจ้าจื่อที่อยู่ข้างหลังเห็นเช่นนี้ก็เดินไปทางหลินหยุนเหมือนกัน สุยหลิงชินมองไปทางหลินหยุนเป็นคนพูดขึ้นมาก่อนว่าคุณชายหลินหยุนสามารถที่จะครอบครองอันดับที่หนึ่งของหอเขาทองได้ทำให้ทุกคนตกใจจริงๆฉันสุยหลิงชินไม่ทราบว่าจะเป็นเพื่อนกับหลินหยุนได้ไหม หลินหยุนกวาดสายตามองอีกฝ่ายสุยหลิงชินคนนี้สำหรับเขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่ทว่าตามที่จี้ฝานซิงบอกและสิ่งที่เขาคิดไม่น่าจะถึงกับสงบขนาดนี้ เมื่อหลินหยุนพูดออกมาก่อนหน้านี้เคยเจอสหายมาแล้วหลินหยุนก็ไม่ใช่คนเก่งกาจอะไร เกรงว่าจะไม่เพียงพอที่จะเป็นเพื่อนกับสหายได้ สุยหลิงชินกลับไม่ได้สนใจเลยยิ้มเล็กน้อยมองไปทางหลินหยุนพูดขึ้นมาว่าคุณชายหลินหยุนพูดอะไรน่า พวกเราก็เป็นผู้บำเพ็ญเซียนหนทางของบำเพ็ญเซียนก็ช้า แน่นอนว่าสามารถที่จะมีสหายใหม่บางก็ยิ่งดี เมื่อเสียงของเธอลดลงก็ส่งเสียงพูดกับหลินหยุนว่าคุณชายหลินหยุนไม่ต้องคิดอะไรมากหลิงชินมีเจตนาที่จะเป็นเพื่อนกับคุณชายจริงๆในขณะนี้ที่อยู่รอบๆหอเขาทองนี้ อันที่จริงมีผู้แข็งแกร่งอยู่มากมายเพียงแค่ดั่งเทพก็เกิน50คนแล้ว คนเหล่านี้ก็มาที่นี่เพราะคุณชาย ดังนั้นตราบใดที่คุณชายออกจากตีนเขานี้เกรงว่าจะมีคนลงมือในไม่ช้า เพราะยังไงซะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานเคล็ดวิชาสืบทอดของเซียนเขาทองในหลายปีนับไม่ถ้วน ไม่มีใครจะยอมแพ้ คุณชายต้องคิดให้ดีถ้าหากคุณชายไม่รังเกียจกันออกไปพร้อมกับหลิงชินไปยังสำนักของพวกเรานั่นก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันได้ ถึงเวลาคุณชายอยากจะออกไป ก็สามารถออกไปได้อย่างปลอดภัยตลอดเวลา หลินหยุนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นในเมื่อมีผู้คนมากมายขนาดนี้ก็สนใจเคล็ดวิชาสืบทอดของเซียนเขาทองงั้นแม่นางฮวาเอียนก็ไม่สนใจเหรอสำนักของแม่นางหลิงชินก็ไม่สนใจเหรอ สุยหลิงชินดูเหมือนจะรับรู้ว่าหลินหยุนจะถามแบบนี้และพูดอย่างใจเย็นว่าเรื่องนี้คุณชายหลินหยุนกลับไม่ต้องเป็นห่วง อันที่จริงคุณชายเดินออกมาจากในหอเขาทองแห่งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับเคล็ดวิชาสืบทอดอะไรจริงๆอีกอย่างแม้ว่าจะมีเคล็ดวิชาสืบทอดอะไรนั้นจริงๆเกรงว่าก็ไม่ใช่ว่าพวกเราสามารถที่จะมีได้ สามารถที่จะคาดหวังอยากได้ หลินหยุนนิ่งไปในทันทีและอดไม่ได้ที่จะถามว่าแม่นางหมายความว่าอย่างไร สุยหลิงชินพูดขึ้นมาว่าง่ายดายมากๆถ้าหากฉันเดาไม่ผิด หนทางที่คุณชายหลินหยุนไปนั้นน่าจะเป็นหนทางผสมผสานหมื่นเต๋าใช่ไหม ผสมผสานหมื่นเต๋า นี่ก่อนหน้าที่จะมาถึงดาวเขาทองหลินหยุนคิดมาโดยตลอดนี่เป็นคำที่คิดค้นขึ้นมาเอง แต่หลังจากที่มาถึงดาวเขาทองถึงค้นพบว่าไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดแบบนั้น เดิมมีคำนี้มีอยู่ตั้งนานแล้ว ช่างหมิงเคยบอกแล้ว ในเวลานี้สุยหลิงชินก็พูดออกมา นี่หมายความว่าอย่างน้อยๆผู้บำเพ็ญเซียนของดาวเขาทองก็ตระหนักถึงสำหรับหนทางผสมผสานหมื่นเต๋าสำหรับการฝึกฝนโดยเซียนเขาทอง ถึงกับรู้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นหนทางนี้ไม่ใช่ว่าใครๆก็สามารถเดินได้ เมื่อได้ยินสุยหลิงชินพูดเช่นนี้หลินหยุนก็ตกตะลึงสายตาเปล่งประกายและพูดขึ้นมาว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นผมกลับอยากจะนั่งที่สำนักของแม่นางสักหน่อยส่วนเป็นเพื่อนกับแม่นางผมเป็นแน่ เมื่อสุยหลิงชินได้ยินเช่นนี้ดวงตาสวยงามก็เปล่งประกายอย่างช่วยไม่ได้และพูดอย่างรวดเร็วว่างั้นก็ขอบคุณมากที่คุณชายหลินหยุนให้เกียรติคุณชายหลินหยุนเชิญค่ะ หลินหยุนพยักหน้าก้าวเดินตามไป และจี้ฝานซิงในเวลานี้สีหน้ากลับดูไม่ค่อยสู้ดีขึ้นมา หลังจากที่หลินหยุนส่งสายตาสบายใจได้ให้เธอ ทั้งสามคนก็ตามสุยหลิงชินและฮวาเอียนสองสาวไปภายใต้ความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วนออกจากที่ตั้งของหอเขาทอง เดินไปข้างหน้าไปด้วยสุยหลิงชินพูดไปด้วยว่าคุณชายหลินตัดสินใจเลือกได้ดีที่สุดแล้วถ้าหากคุณชายไม่ออกไปพร้อมกับฉันผู้แข็งแกร่งโดยรอบเหล่านี้จะต้องลงไม้ลงมืออย่างแน่นอน หลินหยุนกวาดสายมองไปกลางอากาศรอบๆมีลมปราณของผู้แข็งแกร่งอยู่มากมายจริงๆยิ่งไปกว่านั้นเพ่งเล็งมาที่ตัวเองแต่ไม่มีผู้แข็งแกร่งแดนสู่ธรรมะปรากฏตัว ดังนั้นเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไร เมื่อเหลือบมองสุยหลิงชินแวบหนึ่งหลินหยุนพูดอย่างราบเรียบว่านั่นนะสิมีผู้คนไม่น้อยจริง ดังนั้นจะต้องขอบคุณสหายมากๆฮวาเอียนที่อยู่ข้างๆมองไปทางหลินหยุนแล้วพูดขึ้นมาว่าคุณชายหลินหยุนคุณบอกกับพวกเราด้วยคุณทำอะไรอยู่ในหอเขาทองกันแน่ทำไมถึงได้อยู่นานขนาดนั้นหรือว่าในหอเขาทองนี้มีเคล็ดวิชาสืบทอดของเซียนเขาทองอะไรนั้นจริงเหรอคุณก็บอกกับพวกเราเถอะ หลินหยุนมองไปทางฮวาเอียนไม่รอหลินหยุนพูดสุยหลิงชินที่อยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่าฮวาเอียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันว่าไม่ต้องถามคุณชายหลินหยุนดีกว่านี้เป็นการผจญภัยของคุณชายหลินหยุนฮวาเอียนแลบลิ้นอย่างน่ารักและพูดอย่างออดอ้อนว่าฉันก็แค่สงสัยอยากจะถามดูฉันรู้ว่านั่นคือหนทางที่เซียนเขาทองผสมผสานหมื่นเต๋าอยู่แม้ว่าจะมีเคล็ดวิชาสืบทอดอะไร พวกเราก็ไม่ได้รับแต่ฉันก็แค่สงสัยเท่านั้น สายตาของหลินหยุนสั่นไหวผู้หญิงคนนี้ก็รู้เรื่อง แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าใจได้ภูมิหลังของหญิงสาวทั้งสองคนไม่ธรรมดาในเมื่อสุยหลิงชินก็รู้เรื่องนั้นผู้หญิงคนนี้รู้เรื่องก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไม่สามารถเข้าใจได้ หลินหยุนยังไม่ได้พูดอะไรฮวาเอียนก็อ้าปากพูดอย่างเร่งรีบว่าคุณชายหลินหยุนพี่หลินหยุน คนอื่นเขาก็แค่รู้สึกสงสัยเท่านั้นเองพี่ก็บอกกับคนอื่นเขาเถอะนะไม่งั้นเอาแบบนี้นะพี่ส่งยานบอกคนอื่นเขาก็ได้ไม่ให้คนอื่นได้ยิน หลินหยุนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดขึ้นมาว่าไม่มีเคล็ดวิชาสืบทอดอะไรอยู่เพียงแต่ว่าผมพูดแบบนี้ก็ต้องมีคนไม่เชื่ออยู่แล้วฮวาเอียนพูดอย่างรวดเร็วว่าเชื่อทำไมจะไม่เชื่อตราบใดที่พี่หลินหยุนเป็นคนพูดออกมายังไงฉันก็เชื่อ ช่อง Tam Jai To Day บทที่1738ทำร้ายสุยเฮ่อด้วยกระบวนท่าเดียว เห็นได้ชัดว่าหลินหยุนไม่ต้องการพูดอะไรอีก สุยหลิงชินหยิบของวิเศษที่ใช้ห่อเหินของตัวเองออกมาหลินหยุนพาฉินหลันและจี้ฝานซิงขึ้นเรือมังกรทั้ง5คนก็ไปยังที่สำนักของสุยหลิงชิน หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งวันลมปราณอันทรงพลังก็ขวางอยู่ตรงหน้าเรือมังกรไว้ทันทีที่เห็นคนที่มาถึงสุยหลิงชินก็ทรงตัวเรือมังกรไว้ในทันทีและพูดเบาๆว่าที่แท้เป็นผู้อาวุโสหนานหมินนี่เอง ไม่ทราบว่าผู้อาวุโสมีเรื่องอะไร ผู้มาเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมสีเหลือง เมื่อได้ยินคำพูดของสุยหลิงชินหรี่ตาเล็กน้อยแล้วพูดขึ้นมาว่าข้ารออยู่ที่นี่ก็ต้องมีเรื่องอยู่แล้ว หลานหลิงชินฉันกับพ่อของเธอก็ถือได้ว่ามีมิตรภาพที่ดี ดังนั้นก็ไม่อยากทำร้ายเธอเธอมอบเด็กคนนี้ให้กับข้าข้าก็จะไปเดี๋ยวนี้ เมื่อสุยหลิงชินได้ยินเช่นนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้และพูดขึ้นมาว่าผู้อาวุโสหนานหมินท่านจะทำแบบนี้จริงๆเหรอถ้าหากเป็นแบบนั้นสำนักหลิงสุยของฉันไม่มีทางปล่อยให้ผู้อาวุโสกระทำการเหิมเกริมเด็ดขาด ชายวัยกลางคนหัวเราะฮ่าๆและพูดขึ้นมาว่าสำนักหลิงสุยของพวกเธออยู่ในทั่วทั้งดาวเขาทองถือว่ามีอำนาจมากจริงๆพลังแข็งแกร่งมากภายใต้สถานการณ์ปกติก็ไม่มีใครอยากมีเรื่องด้วยจริงๆแต่ทว่านั่นก็ต้องดูว่าเวลาไหนด้วย ก็ต้องดูว่าเรื่องอะไรด้วย ในเมื่อหลานสุยหลิงชินดูเหมือนจะไม่ยอมงั้นข้าก็ทำได้แค่ลงมือเองแล้ว เมื่อสุยหลิงชินเห็นเช่นนี้และรีบพูดขึ้นมาว่าผู้อาวุโสหนานหมินถ้าหากท่านต้องการพาตัวหลินหยุนไปงั้นก็ข้ามตัวของฉันไปก่อน หลังจากที่พูดจบหายตัวไปขวางอยู่ตรงหน้าของหลินหยุน ต่อจากนั้นส่งยานบอกกับหลินหยุนในทันทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงสำนักหลิงสุยของฉันจะต้องมีผู้แข็งแกร่งกำลังเร่งรีบมา พวกเราแค่ต้องยืนหยัดสักพักก็พอ ในเมื่อหลานสุยหลิงชินดูเหมือนจะไม่ยอมงั้นข้าก็ทำได้แค่ลงมือเองแล้ว หลินหยุนไม่ได้พูดอะไรเพราะเขารับรู้แล้ว ก็มองดูร่างชายวัยกลางคนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพลังแห่งกฎเกณฑ์ปรากฏออกมาและปกคลุมอยู่บนศีรษะของทุกคนโดยตรง วินาทีถัดมาอีกฝ่ายก็มาถึงตรงหน้า ภายใต้การจับพลังที่มองไม่เห็นกำลังจะกวาดผ่านไปทางสุยหลิงชินและมาจับหลินหยุน แต่ว่าในเวลานี้กฎเกณฑ์แห่งน้ำของสุยหลิงชินก็ปรากฏขึ้นและขวางอยู่ตรงหน้าในทันที แต่ทว่ามือใหญ่ที่มองไม่เห็นก็ทะลุผ่านกฎเกณฑ์ของเธอในทันที แทบจะจับบนตัวของหลินหยุนในทันที หลินหยุนก็ไม่ได้ขัดขืนถูกมือใหญ่ที่มองไม่เห็นจับเอาไว้และก็บินไปทางชายวัยกลางคนในเวลานี้เสียงทุ้มลึกดังขึ้นมาพี่หนานหมินผู้อาวุโสง่าผ่าเผยอย่างพี่รังแกคนรุ่นหลังแบบนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีเลยนะ วินาทีก่อนเสียงนั้นดูเหมือนจะห่างไกลออกไปและวินาทีต่อมาก็ใกล้เข้ามาตรงหน้าแล้ว ในเวลาเดียวกันฟันออกมาดาบหนึ่งก็ทำลายขอบเขตกฎเกณฑ์ของหนานหมินในทันที แต่ว่าหนานหมินกลับควบคุมหลินหยุนในทันทีและมองหลินหยุนที่อยู่ตรงหน้าของตัวเอง ดังนั้น แม้ว่าขอบเขตกฎเกณฑ์ถูกทำลายสำหรับเขาก็ไม่เป็นอะไร หนานหมินจับตัวหลินหยุนไว้มองไปทางพ่อของสุยหลิงชินและหัวเราะฮ่าฮ่าพูดขึ้นมาว่าพี่สุยเฮ่อฉันไม่มีทางลงมือกับหลานสาวอย่างแน่นอน แต่ว่าเจ้าหนูที่ชื่อหลินหยุนคนนี้ฉันต้องนำตัวไป จากนั้นหันหลังบินออกไป เมื่อสุยเฮ่อเห็นเช่นนี้ทำเสียงฟึดฟัดในทันทีก้าวออกไปก็ไล่ตามไปในทันทีความเร็วของสุยเฮ่อเร็วกว่าในไม่ช้าก็มาถึงข้างหลังของหนานหมิน ทั้งสองปะทะอยู่ด้วยกัน ตอนเริ่มแรกสุดหนานหมินยังคงมีพลังงานที่จะควบคุมหลินหยุนได้แต่ในไม่ช้าก็ไม่สามารถดูแลได้ปล่อยหลินหยุนและต่อสู้อยู่ด้วยกันกับสุยเฮ่อ ผลการฝึกตนของหลินหยุนถูกปิดผนึกอันที่จริงอยากจะปลดผนึกไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเขาเพียงแต่เขาไม่ยอมทำแบบนั้น เขาก็อยู่ข้างๆมองดูทั้งสองคนต่อสู้กันแบบนี้ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นแดนสู่ธรรมตอนต้นทั้งหมด เห็นได้ชัดว่าสุยเฮ่อแข็งแกร่งกว่า ดังนั้นก็มีการปราบปรามต่อทางหนานหมินนั้นได้บ้างแต่ว่าต้องการที่จะเอาชนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดายขนาดนั้นเลย แต่เห็นได้ชัดว่าหนานหมินไม่มีใจที่จะต่อสู้ดังนั้นจึงลงมือเร่งด่วนมากลงมือได้โหดร้ายอย่างยิ่ง และไม่ได้อ้อมมือเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่ว่าเขายิ่งเร่งด่วนก็ยิ่งทำอะไรสุยเฮ่อไม่ได้ ขณะที่สุยเฮ่อรับท่าต่อสู้ได้อย่างง่ายดายมากๆก็หัวเราะเยาะไปด้วยหนานหมินยังจะต่อสู้ต่อไปอีกเหรอ นายคิดว่านายยังมีโอกาสเหรอ สีหน้าของหนานหมินก็ดูไม่ค่อยสู้ดีเห็นได้ชัดว่ารับรู้สถานการณ์ในเวลานี้ ทำเสียงฟึดฟัดอย่างหนักหน่วงหนานหมินพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่ว่าสุยเฮ่อสำนักหลิงสุยของนายแข็งแกร่งอย่างยิ่งมาโดยตลอด แต่ว่านั่นก็ต้องดูว่าเรื่องอะไรด้วย แม้ว่าวันนี้ฉันจะปล่อยเจ้าหนูที่ชื่อหลินหยุนไปเคล็ดวิชาสืบทอดของเซียนเขาทองนั้นก็ไม่ใช่ว่าสำนักหลิงสุยของนายจะเอาไปได้ทั้งหมด สุยเฮ่อพูดขึ้นมาว่างั้นก็ไม่รบกวนให้นายหนักใจแล้ว ฉันบอกกับนายได้ถ้าหากนายไสหัวไปเดี๋ยวนี้ ก็ยังทันนะไม่เช่นนั้นผ่านไปสักพัก นายก็ไม่ต้องไปแล้ว อยากจะไปก็ไม่มีโอกาสใดๆเมื่อหนานหมินได้ยินเช่นนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหลังจากที่ค้อนสีเหลืองในมือกระแทกออกไปก็ไม่ได้มองหลินหยุนและหนีไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสุยเฮ่อเห็นเช่นนี้ก็เก็บอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กวาดสายตามองไปที่หลินหยุนจับหลินหยุนมาในทันที และไปทางสำนักหลิงสุย แล้วก็ผ่านไปเป็นเวลานานด้านหน้าปรากฏเรือมังกรของสุยหลิงชิน เมื่อเห็นสุยเฮ่อพาตัวหลินหยุนกลับมาสุยหลิงชินพูดอย่างรวดเร็วว่าพ่อพวกเราไปด้วยกันหรือเปล่า สุยเฮ่อพูดอย่างราบเรียบว่าไม่ล่ะพ่อพาตัวของเขากลับไปที่สำนักก่อนค่อยว่ากัน พวกลูกตามทีหลังเถอะ สุยหลิงชินหนักใจและพูดขึ้นมาอย่างรวดเร็วพ่อหลินหยุนเป็นเพื่อนของพวกเราพ่อปลดปล่อยปิดผนึกผลการฝึกตนของเขาเถอะ สุยเฮ่อสายตาสั่นไหวสีหน้าไม่พอใจและพูดขึ้นมาว่าหลิงชินเธอทำงานให้กับพ่อหรือเปล่า ดวงตาสวยงามของสุยหลิงชินสั่นไหวเหมือนกันและรีบก้มหน้าพูดว่าพ่อหนูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น สุยเฮ่อพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ก็ดีทำงานให้กับพ่อลูกไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไร จากนั้นก็พาตัวหลินหยุนออกไป แต่ทว่าในเวลานี้หลินหยุนพูดขึ้นมาได้ยินแค่ว่าเขาอย่างแผ่วเบาว่าไม่ต้องรีบร้อนคุณทำไมไม่ถามว่าฉันอยากไปพร้อมกับคุณหรือเปล่า สุยเฮ่อนิ่งไปในทันทีคาดไม่ถึงว่าในเวลานี้หลินหยุนจะพูดจากนั้นก็หัวเราะเยาะและพูดขึ้นมาว่าทำไมเด็กน้อย นายคิดว่าตอนนี้ตัวเองมีสิทธิ์พูดงั้นเหรอ เมื่อหลินหยุนได้ยินเช่นนี้ พยักหน้าอย่างจริงจังและพูดขึ้นมาว่าฉันคิดว่ามี สุยเฮ่อแสยิ้มฝ่ามือที่มองไม่เห็นในกลางอากาศก็ฟาดไปทางหลินหยุนอย่างรุนแรง ผลการฝึกตนของหลินหยุนถูกปิดผนึก ในสายตาของเขาไม่สามารถหลบฝ่ามือนี้ของตัวเองได้ แต่ในเวลานี้แสงในมือของหลินหยุนสว่างกระบี่เฮ้าเทียนปรากฏอยู่ในมือตามด้วยฟันออกไปอย่างกระทันหัน สุยเฮ่อคาดไม่ถึงว่าผลการฝึกตนของหลินหยุนปิดผนึกแล้วจะปลดออกได้ ก็ยิ่งคาดไม่ถึงว่าในเวลานี้หลินหยุนจะกล้าลงมือกับเขา ภายใต้การเร่งรีบยังไม่ได้เตรียมพร้อมทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้นดาบนี้ของหลินหยุนก็มีพลังสู่ธรรมะ สุยเฮ่อไม่ได้ห้องกันตัวถูกเพลงกระบี่พลังผกผันของหลินหยุนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสถอยหลังอย่างบ้าคลั่งและกระอักเลือดออกมา แก ผลการฝึกตนน่าสยดสยองที่หลินหยุนลงมือในทันทีก็ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงในทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ